เช่นเดียวกับที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะจัดกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้ายเลือกตั้งอบต.บิ๊กเดย์นะคะก่อนการเลือกตั้ง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุพรรณบุรี นายอำเภอเมือง หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย นักเรียนนักศึกษา และกลุ่มมวลชนต่างๆ ในพื้นที่ตำบลสนามชัย ร่วมเดินรณรงค์ในกิจกรรมประชาสัมพันธ์ รณรงค์การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย ซึ่งกำหนดลงคะแนนเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้คำขวัญ ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใส ที่บริเวณหน้าโรงน้ำแข็งไอยรา หมู่สี่ ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน นายวชิรวิทย์บัวมี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตพื้นที่ตำบลสนามชัยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยให้มีความตื่นตัวในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้นนะคะ เก้าพันเก้าสิบ คน มีเขตเลือกตั้ง หก เขต หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด สิบสาม หน่วยค่ะ